สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF393T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 39 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,642 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T นะคะ สินค้าใหม่ค่ะคันนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าใหม่นะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซานะคะ และด้านหลังคันนี้ค่ะ เราจัดเป็นหางตัดหญ้าใหม่นะคะ เป็นหางตัดหญ้าใหม่ขนาด1.20 เมตรจากค่ายนาซาเช่นกันค่ะสำหรับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ยางเดิมสวยคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้ตัวยางสวยทั้ง 4 เส้นค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T คันนี้ จดทะเบียนกันยาปี 55 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่ และหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้น 299,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF393T คันนี้ ตัวเครื่องยนต์เป็น3สูบสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะถอดค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ แบตเตอรี่จัดแบตใหม่ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะใบมีดดันดินหน้าใหม่จากค่ายนาซานะคะ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะชั่วโมงทำงานค่ะ อยู่ที่ 884 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย 884 ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเลี้ยวง่ายค่ะ ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถเช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้อ๋อหนูใส่ชุดท่อปลายไทเทไว้แล้วด้วยนะคะคันนี้ค่ะ หล่อลั่นพร้อมลุยแน่นอนนะคะ สภาพยางคันนี้เป็นยางเดิมคู่ตัวทั้ง4เส้นสวยๆเลยนะคะ ด้านท้ายงามๆค่ะคันนี้เราติดตั้งเป็นหางตัดหญ้าใหม่จากนาซาไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ พร้อมตัดหญ้าพร้อมตัดไถนาได้เลยนะคะ หรือปรับเปลี่ยนเป็นผานไถใหม่ หรือเพิ่มเติมตัวโรตารี่จอบหมุนได้นะคะ อุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยคุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยนะคะ ยันมา 39 แรงคันนี้ จดทะเบียนปี 55 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่ และหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ 299,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ